สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่สถานี บี ที เอส ท่านผู้ชม ชมเบิ่งนักท่องเที่ยวโอ้โหหลายแห่งท่านผู้ชมเอ้ยมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยานะท่านผู้ชม นี่นักท่องเที่ยว ว้าโตหลายแห่งท่านผู้ชมเอ้ย ก่อน หลายแห่งอีหลีท่านผู้ชมเอ้ย อันนี้ว่าท่องมามาอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชมนี่อยู่หน้าห้างสยามพารากอน อ๋อท่านผู้ชมเลย นี่มองนี่ก็จะเป็นลิฟต์ท่านผู้ชมเลย นี่ความสะดวกความสบาย ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวว่าท่องก็สิลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชมเพราะว่าว่าท่องก็สิมุ่งไปทาง ศาลาแดงนะท่านผู้ชม นี่ลงไปชั้นสองนะท่านผู้ชมเลย นักท่องเที่ยวกันหลายหลายท่านผู้ชม นี่เพราะว่าบ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทางนี้ท่านผู้ชมไปทางอ่าบางหว้า นะ แต่ว่าเขาต้องมา ชมเบิ่งนักท่องเที่ยวย่านนี้ก่อนนะท่านผู้ชม อ่าโธ่ ผลท่านผู้ชมไป ส่วนทางนี้ก็สิมุ่งหน้าไปทางพุ่นแหละท่านผู้ชมมุ่งหน้าไปทางเพชรเกษาเนาะท่านผู้ชม อ๋อตัวอย่างนี้ก็ไล่แห้งแห้งท่านผู้ชมเลย คุณนะ สรุปหุ่นกันเลยท่านผู้ชม ก่อน ว้าโธ่ คุณนะท่านผู้ชมเลย โอ้โห นี่ส่วนทางนี้ก็จะไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้วไปทางเคหะนะท่านผู้ชมอย่างด้านนี้ ก่อน ไปแล้วท่านผู้ชม เราต้องมาอยู่ตรงกลางพอดีนะท่านผู้ชม โอ้โซนโซนนี้นะท่านผู้ชมพระเจ้าก็สิ ปรับเปลี่ยนใหม่ท่านผู้ชมไป อันนั้นนี่ท่านผู้ชม สถานีก็จะมุ่งหน้าไปทางบางหว่าท่านผู้ชมเอ้ยคนหลายแห้งแห้ง คนนะ ปาดโธ่ เต็มเลยท่านผู้ชม จนกลายเคิงละ ก็จะยืนต่อแถวกัน เป็นแถวท่านผู้ชม เป็นแถวยาวส่วนตรงกลางเป็นทางออกนะท่านผู้ชมเป็นทางออก ส่วน มาท่องมาอยู่ตรงกลางพอดีท่านผู้ชม นี่ส่วนทางนี้ก็หลายหลายทางนี้ อ๋อ สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนี่เป็นแถวเป็นแถวแถวไปแถวมัน คนนะ โอ้ทางนี้มาอีกแล้วท่านผู้ชม ไปไปทางอ่า เคหะ แล้วท่านผู้ชม มันต้องมาอยู่ตรงอ่า กลางพอดีนะท่านผู้ชมเลย โอ้โห คน เต็มเลยท่านผู้ชม คน อ๋อโหเบิ่งเขาเจ้ามายืนต่อแถวท่านผู้ชมเลยแถวหนึ่งอ่ะ เบิ่งมาทองสินับเบิ่งเนาะท่านผู้ชมแถวหนึ่งอ่ะ สองสี่หกแปดสิบ สองสี่สิบหกสิบแปดโอ้แถวหนึ่งยี่สิบคนท่านผู้ชม เนี่ยแถวหนึ่งยี่สิบคนเลยท่านผู้ชมเลยหลายแห้งอีหลีคนน่ะ ว้าโถพิลึกพิโลโคตรโพแถวว่าท่านผู้ชม คนน่ะ ไปแล้วทางนี้ นี่มาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว แถวหนึ่งอ่ะยี่สิบกว่าคนท่านผู้ชมลองเบิ่งว่าบ่ทองสิได้ไปหรือบ่ท่านผู้ชมต้องยืนต่อแถวเพราะว่าบ่ทองอยู่ แถวสุดนะท่านผู้ชม อ๋อโถ พิลึกขนาดท่านผู้ชมเว้ยนี่ ต้องให้อ่าคนอยู่ข้างในออกก่อนนะท่านผู้ชม คนนะ อ๋อโถ พิลึกขนาดท่านผู้ชมเว้ย มาด้านนี้มาด้านนี้ท่านผู้ชม มาเถอะ เต็มแล้ว ฮะไม่ทันเต็มหมดแล้ว อ่ะ นี่ท่านผู้ชมฮอตแล้ว สถานีศาลาแดงท่านผู้ชม ฮอดสถานีศาลาแดงเรียบร้อยท่านผู้ชมเลย นี่ด้านนี้ก็ไปแล้วท่านผู้ชมไปแล้วไปแล้ว ยอดท่านผู้ชม ความสวยงามและความอลังการนะท่านผู้ชมเลยเมืองในตึกเมืองไทยก็จะสร้างอ๋อลึกกิโลโพดโพแถวว่ามาแล้วท่านผู้ชม
ความตื่นเต้นนะ
อ๋อโธ่ท่านผู้ชมเลย
ความตื่นเต้นที่สัมผัสได้นะ
นี่ว้าวสวยงาม
นี้มีโอกาสได้
อลังการท่านผู้ชม
มีงานนะช่วงค่ำโมงก็เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยมา
ยอด
ชมความเจริญของประเทศไทยครับ
ไปท่านผู้ชมเลย
ลองมาช่องนะวันนี้มากับบ่าวทองเนี่ยสบายดีบ่าวทอง
สบายดีสวัสดีครับ
เป็นยังไงความเจริญของประเทศไทย
โอ้ได้บอกความเดียวเลยว่าสุดยอด
บอกไปถามเจ้าเจ้ายอมรับบอกว่าประเทศไทยเจริญกว่าบ้านเจ้า
โอ้หลายร้อยเท่าดิ
เอ้าแต่เป็นอย่างคนเขมรเขาคือบ่ยอมรับว่าประเทศเขาเจริญกว่า
เอาของคนมัน
บ่ยอมรับความจริง
อ่า บ่อยากรับความจริงเลยอยากเอาชนะคนอื่นแต่บ่ได้เบิ่งสถานะของตัวเอง
อ่าว่าจังสั่นเนาะเจ้าเนาะ
แมนแมนแมน
โอ้อะบ่าวทองเจ้าว่าจักชั้นนี่จะนับดูนี่
ถนนเนี่ยบ่
เน้น
หนึ่งสองสามปูนสะพานอีกเป็นสี่
อ่าตีใต้ดินก็มีเด้
ใต้ดินอีกเป็นห้า
อ่า
นี่ความอลังการของเมืองไทยในเบิ่งเอา
บ่าวทองคนเขมรเขาคือมักถ่ายคลิปโชว์ความรวยโชว์ความเจริญของประเทศเขา
ฮะ คอยว่าน่าจะหาแบบรวบรวมเบิดทั้งประเทศมั้งมาโชว์ว่า
อ๋อ
อวดรวยว่ารถเพิ่นหลายหั่นนะ
จังสั่นเนาะ
อ่าแมนน่าจะเบิดเท่านั้นเลยแหละ
ฟังนี่ก็มีเด้บ่าวทอง
ทั้งประเทศนะ ฮะ
ฟังนี่ก็มีเด้
นี่เบิ่งเอานี่ขนาดแค่ยานนี่นะตึกของเมืองไทยนะอย่างสุดยอดอย่างอลังการอย่างหน้าแน่นขนาดนี้
ยังมีอีกยังมีอีก
ยังมีอีกหลายจุดหลายหม่องแห่งอลังการกว่านี้ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพระทองก็สิพาท่านผู้ชมลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชมทางรถไฟท่านผู้ชมสุดยอดพูนะอ๋อหม่องนี่มีสวนอีกต่างหากท่านผู้ชมเบิ่งด้านล่างท่านผู้ชมเลยนักท่องเที่ยวหลายหลายทุกคนท่านผู้ชมถนนหนทางตึกโอ้ยมีแต่กระจกล้วนๆท่านผู้ชมเลยไปท่านผู้ชมเดี๋ยวพระทองก็จะลงไปด้านล่างนะท่านผู้ชมจะไปจบอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมไปไปไปท่านผู้ชมมาทองก็ออกมาจากอ่าทางออกแล้วท่านผู้ชมก็คืออยู่บนสกายวอล์กนะท่านผู้ชมสิมุ่งหน้าไปทางอ่าแยกศาลาแดงนะท่านผู้ชม
ไปหายไป
นี่ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวหลายหลาย สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเลยอันนี้คืออยู่บนสกายวอล์กนะท่านผู้ชม คน โอ้โหอลังการมากๆท่านผู้ชม นี่สิพาท่านผู้ชมเบิ่งนักท่องเที่ยวอยู่ ด้านล่างนะท่านผู้ชม คุณนะทั้งนักท่องเที่ยวทั้งรถโอ้ยท่านผู้ชม โอ้โห พี่น้อง ท่านผู้ชมเลย นี่ด้านบนก็เป็นสกายวอล์กท่านผู้ชมด้านล่างก็เป็นถนน เบิ่งคนเดินท่านผู้ชมเอ้ย ปีดึกท่านผู้ชม สุดยอดอีหลีเมืองไทยความเจริญความพัฒนาความก้าวหน้า สุดยอดอีหลีท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่ต้องกะศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากกะฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามสิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชม บอกกดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่ต้องกะศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ